สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเกจนะครับ TS Racing นะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับได้รับการปรับปรุงนะครับ ให้ตัววัดรอบนะครับทำงานได้เสถียรขึ้นนะครับ ไหลลื่นขึ้นกว่าตัว Racing ที่เป็นเวอร์ชัน1นะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่2นะครับ ก็คือจะ มีการปรับปรุงในเรื่องของความ smooth ของตัวเกจในเรื่องของวัดรอบนะครับ ให้ใช้งานได้ไหลลื่นเสถียรขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับ นะครับเนี่ยครับ นะครับสังเกตวัดรอบนะครับ ตัว RPM เลขจะวิ่ง ขึ้นกว่าเวอร์ชันที่ 1ที่วางขายไปในท้องตลาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่2นะครับสำหรับเกจ TS Racing นะครับ นี่นะครับ จะไหลลื่นกว่านะครับวัดรอบนะครับไม่หน่วงไม่ delay นะครับ ตัวนี้นะครับ กวาด ลงตามรถเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าที่2ครับ หน้าที่2นะครับดูนะครับ จะมีความเสถียรขึ้นนะครับ เรื่องของวัดรอบนะครับ ก็คือจะ smooth ขึ้นนั่นเองนะครับ ดูหน้าถัดไปครับ หน้านี้นะครับ นะครับ คือรอบจะกวาด ไปตามตัวรถนะครับ เลขไมล์ด้านหลังจะเป็นวัดรอบของรถนะครับ ส่วนตัวเกจจะอยู่ด้านหน้านะครับ สังเกตว่านะครับเสถียรนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ คือกวาดได้นิ่งขึ้นเสถียรขึ้นไหลลื่นขึ้น กว่าเวอร์ชันแรกนะครับ เกจตัวนี้นะครับก็ ขายดีนะครับ ในเวอร์ชัน1ก็ขายดีนะครับ แต่เวอร์ชันนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับ ในเรื่องของวัดรอบต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวเกจจะมีปุ่มเปิดปิด นะครับ ที่ตัวเครื่องด้วยนะครับสำหรับเวอร์ชันที่2ของ TS Racing นะครับ ก็สามารถสแกนโค้ดนะครับ และลบโค้ดได้นะครับ เมนูใช้งานเป็นภาษาไทยเดี๋ยวมาดูตัวเลขตัวนี้วัดรอบนะครับ เห็นไหมครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดที่ เล็งหาเกจวัดอยู่นะครับ ตัว TS Racing เวอร์ชัน2 ตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นอีกหนึ่งตัวทางเลือกของท่านนะครับ ที่จะนำไปใช้งานกับรถนะครับ เพราะว่าเมนูนะครับเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถกดเข้าไปนะครับ ตั้งค่าต่างๆนะครับ ของรถได้เลย เมนูภาษาไทยอย่างนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถที่จะ เข้าไปวินิจฉัยนะครับ คือสแกนโค้ดได้นะครับ สแกนโค้ดลบโค้ดล้างโค้ดแล้วก็ล้างโค้ดแบบ auto ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ smooth ขึ้นครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ